มาค่ะ อันดับต่อไป ลัคนาราศีอะไรที่จะต้องทำนายในคลิปนี้นะคะ ก็มีเจ็ดลัคนาราศีด้วยกันนะคะอ่าเราไป เริ่มกันเลยนะคะ จะเป็นลัคนาราศีไหนดีคะ แม่หมอจะขอหยิบไพ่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 ที่ไม่เหมือนชาวบ้านหัวกลับไพ่ใบนี้แล้วกัน แวบออกมา ลิลิส ก็คือไพ่ The Death ซึ่งแทนสัญลักษณ์ไพ่ประจำตัวของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็ไปทำนายคนพิจิกกันเลยว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ รวมไพ่แป๊บนึงนะคะ ลัคนาพิจิกนะคะ หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ ก็ช่วงนี้จะทำตัวไฮโซนิดนึงนะคะ แต่งตัวหรูดูดีนะคะ ใช้ของราคาแพงนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนพิจิกช่วงนี้มีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าช่วงนี้พฤหัสที่ย้ายเข้าไปราศีกุมเนี่ยเป็นสี่แก่ลัคนาคุณนะคะ ก็เรียกว่าปทุดวงปทุมเกณฑ์นะคะ เนื้อหอมค่ะ เนื้อหอมแล้วก็ การกินกันอยู่นี่อยู่ดีกินดีนะคะ มีโชคลาภเรื่องของการเงินนะคะ บางคนก็เรียกว่า ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของรายได้ที่เกิดจากการค้าขายก็ได้นะคะ หรือว่า รายได้ที่เกิดจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ โชคลาภจากการ จากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ไพ่ของคุณก็เป็นไพ่เหรียญไพ่ประกบหน้าก็เป็นไพ่เหรียญนะคะ เป็นไพ่คิงด้วยนะคะไพ่ประกบหน้านะดังนั้นการเงินของคุณจะได้มาแบบ เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะแม่หมอเคยหยิบได้ไพ่ ราชาถือเหรียญเนี่ยนะคะการเงินถือว่ามาบูมๆเลยนะคะ เรียกว่า ไพ่เหรียญ ไพ่พระราชาถือเหรียญเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นเรื่องของความรักแล้วราชาถือเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอ่อ เรียกว่า มั่นคงนะคะไพ่ธาตุดินเนี่ยไพ่เหรียญเนี่ยคือไพ่ธาตุดินนะคะมีความมั่นคงนะคะมั่นมั่นคงทั้งเรื่องหน้าที่การงาน เรื่องของฐานะนะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่แบบว่า มั่งมีเงินทองมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงมารักมาชอบก็ได้นะถ้าคนโสดในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสสูงนะคะดวงปฐมเกณฑ์ถือว่าเนื้อหอมช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะสำหรับคนโสดคนพิจิกนะนะคะเนื่องจากตัวของคุณเองก็เป็นไพ่เหรียญราชินีถือเหรียญคู่กับ ราชาถือเหรียญอยู่แล้วนะคะมีคนเหล่นะคะช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็คนโสดเนี่ยจะมีภาษีเยอะกว่านะคะ เพราะว่าคนโสดนี่ก็เรียกว่าเนื้อหอมเลยล่ะค่ะ ถ้าไพ่ราชินีถือเหรียญแล้วก็เขาเป็นคนที่แต่งแต่งตัวดีอยู่แล้วดูดีนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็จะคิดหา ช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินเยอะนะคะ หรือว่ามีความสามารถในเรื่องของการทำมาหากินดีนะ ถ้าไพ่ ราชินีถือเหรียญแถมยังมีไพ่ราชาประกบหน้าเนี่ยไพ่ราชาถือเหรียญประกบหน้าก็เรียกว่า โชคลาภต่างๆนะคะ ก็จะ เข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ ถือว่าดีนะคะ ต่อไปเราจะไปดูไพ่ตำแหน่งที่สามนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่สามนะคะ เป็นไพ่ของ ความกดดันละทีเนี้ยนะคะ กดดันค่ะทำงานหนักรู้สึกว่างานมันหนักเกินไปไหมนะคะ เรียกว่าชีวิตรู้สึกว่ามันมันถูกกดดัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมันเครียดนะบางคนบางท่านนะคะ แต่ถ้าในอีกความหมายหนึ่งบางคนคนพิจิกก็อาจจะมีเรื่องของการ คิดขยับขยายในเรื่องของการทำงานหรือว่าทำ อะไรหลายๆอย่างนะคะในช่วงนี้นะคะ บางคนก็การงานพุ่งเต็มที่ก็อาจจะถึงขั้น ตั้งโรงงานขนาดใหญ่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ รวมทั้งสุขภาพของคุณพ่อของคุณนะคะ ถ้าดูจาก ตำแหน่งนี้แล้ว แล้วก็หน้าไพ่แบบนี้แล้วนะคะสิบไม้เท้าก็คือ ทำงานหนักทำงานเยอะนะคะ คุณพ่อก็ต้องระมัดระวังสุขภาพคุณพ่อนิดนึงนะคะสำหรับคนพิจิกนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็จะให้ผลดีในเรื่องของการ รับภาระนะคะ รับภาระแล้วดีนะคะ เรียกว่ามีความพยายามสูงนะคะ มีความอดทนสูงนะคะสำหรับไพ่ สิบไม้เท้านะคะ ต่อไปตำแหน่งที่สี่นะคะ ตำแหน่งที่สี่จะเป็นคู่ครองคนรักคู่ค้าคู่สัญญาการงานอาชีพนะคะ ถือว่าดีช่วงนี้งานการของคุณเนี่ยนะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับการได้ออกไปผจญภัยข้างนอกนะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับการได้ไปศึกษาสัมมนาอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้จะให้โชคในเรื่องของการงาน มีข่าวดีเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีคนอายุน้อยกว่ามารักมาชอบนะคะ หรือว่าบุคลิกลักษณะของคนที่มารักมาชอบนั้นก็จะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะขี้เล่นนะคะ แต่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานดีนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดี ถ้าคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ บางคนอาจจะมี คู่ค้าคู่สัญญานะคะ รายใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นการออกเดินทางในเรื่องของ อ่าการงานก็ได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นการทำงานที่ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นก็ได้นะคะ ก็ถือว่าดีนะ คนพิจิกในช่วงนี้นะคะ การงานการเงินถือว่าดีนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมั่นใจกับไพ่แม่หมอนะคะ ไพ่แม่หมอมีหลายมุมนะคะ มาดูตำแหน่งที่ ห้านะคะ ตำแหน่งที่ห้าเป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment นี่ก็เป็นอดีตของคุณที่ผ่านมาบางคนกลับไปคืนดีกับแฟนเก่านะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้กลับไปคืนดี แต่ว่ามันเป็นการที่คุณได้รู้ได้รู้อะไรบางอย่าง ได้รู้ความจริงบางอย่างก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเออ ปลงกับหลายสิ่งหลายอย่างกับเรื่องราวที่ผ่านมา หรือบางคนก็ ให้อภัยกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง อ่าเรียกว่าเดินต่อไปข้างหน้านะคะสำหรับไพ่ Judgment นะคะ เป็นการประกาศผลหรือว่าได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนถ้ามีการสอบแข่งขันก็น่าจะมีเรื่องของการรับรู้ข่าวสารหรือว่า เรื่องผลการสอบอะไรผ่านมาแล้วนะคะ ตำแหน่งบุตรบริวารนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ บางคนก็อาจจะได้ลูกน้อง นะคะ คนเก่าๆกลับมาก็ได้นะคะ มาเข้ามาสมัครงานอะไรประมาณนี้นะคะ กลับมาทำงานด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ตำแหน่งไพ่ Judgment ก็เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่ตำแหน่งที่ห้านะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ เรื่องราวอะไรบางอย่างโชคลาภของคุณที่ผ่านมาบางคนได้เงินเกี่ยวกับเงินมรดกนะคะ เงินเก่าๆลูกหนี้เอาเอาหนี้มาคืนอะไรประมาณนี้ นะคะ เงินที่เกี่ยวกับมรดกพินัยกรรมต่างๆ เงินตกเบิกนะคะ เงินเก่าๆที่คุณยังไม่ได้นะคะ หลายคนก็จะ น่าจะได้แล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ มีโชคลาภ มีโชคลาภจากมรดกทรัพย์สินนะคะ ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะสำหรับไพ่ Judgment นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันหมายถึงการตัดสินคดีความอะไรบางอย่างก็ได้นะนะคะ ผลการตัดสินอะไรบางอย่างที่ผ่านมานะคะ ไพ่ใบนี้จะให้ผลในเรื่องของการกระทำซะเยอะนะคะ เช่นนะคะ เราทำดีก็จะได้ผลของการกระทำดีนั้นนะคะ ถ้าใครทำไม่ดีก็จะได้รับผลของการกระทำนั้นๆนะคะสำหรับอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนไปในทางที่ดีนะคะ ค่อนไปในทางที่ดีแต่ว่า ก็ไม่ได้ดีซะทีเดียวก็ขึ้นอยู่กับผลการกระทำของเราด้วยนะคะสำหรับ Judgment นะคะ ต่อไปเราไปดูไพ่ตำแหน่งที่ หกนะคะ ไพ่ตำแหน่งที่หกของคุณเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะไพ่เก้าถ้วยนี่ก็แสดงถึงว่า เรียกว่าความกังวลหายไปแล้วค่ะนะคะไพ่อนาคตเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของความสุขความปิติยินดีเกิดขึ้นนะคะ ก็บางคนถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะก็จะจับปลาหลายมือคุยหลายคนนะคะโดยเฉพาะคนโสดลัคนาราศีพิจิกนะคะต้องระวัง ตัวคุณจะเรียกว่ามีปัญหานะ ถ้าเป็นคนโสดลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีปัญหายังไงนะคะ ระวังนะคะ การไปคบหรือว่าไปคุยกันซ้อน สองสาม คน โดยที่คุณไม่ได้ที่จะแบบว่า อ่า จริงใจกับเขานะมันจะมีปัญหาภายหลังนะ แม่หมอจะบอกว่าทำไมนะคะ จะบอกว่าทำไม เดี๋ยวไพ่ตำแหน่งถัดไปนี่แหละ แต่ขอทำนายไพ่ใบนี้ก่อนเป็นไพ่อนาคตนะคะ ก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ระวังเรื่องรักซ้อนรักแทรกนะคะสำหรับคนลัคนาพิจิกนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ให้โชคในเรื่องของความรักนะคะ มีความพอใจมีความสุขในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เรียกว่า อ่า บางคน เรียกว่าเรื่องของความกังวลวิตกกังวลต่างๆจะหายไปนะคะ บางคนก็อาจจะมีการไปรักไปชอบเพศเดียวกันก็ได้นะคะสำหรับไพ่ เก้าถ้วยนะคะ จะมีความหลากหลายทางเพศสูงนะคะสำหรับไพ่เก้าถ้วยแล้วนะคะ แต่ไพ่ใบนี้จะสื่อในเรื่องของความความมีความสุขมากกว่านะคะ ช่วงชีวิตความรักที่มีความสุขนะในช่วงนี้นะคะ ก็ เรียกว่าเป็นไพ่ที่เหมือนกับ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองกระทำอะนะ แต่ถูกไม่ถูกเนี่ยนะ ต้องดูสถานการณ์นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ก็แบ่งรับแบ่งสู้ในเรื่องของ อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนโสดมันก็คุยได้เนาะ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะ มีคู่มีแฟนอะไรประมาณเนี้ย ไปคุยซ้อนคบซ้อนก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ไปดูตำแหน่งที่ เจ็ดนะคะ ตำแหน่งนี้สำคัญนะคะ สำคัญเลยนะคะ เพราะเป็นไพ่ Major Arcana เลยที่ขึ้นตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยนะคะ Magician นะคะ นี่แหละค่ะ ถ้า Magician มันเป็นไพ่ที่มีปัญหาแล้วก็จะบอกว่า ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะ มันไม่ถึงกับร้ายหรอกแต่มันยุ่งยากนะคะ ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตัวบุคคลแล้วคุณไปมีปัญหากับเขานะคุณยุ่งยากเลยนะคะ เพราะ Magician เนี่ยเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน และมีความเก่งรอบด้านนะคะ ปฏิภาณไหวพริบก็ดีนะ ถ้าเป็นคนคนนี้นะคะ เรียกว่าคนลัคนาพิจิก ถ้าจะไปสู้กับใครนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอย่าไปสู้กับคนที่เขาพร้อม หรือว่ามีความรู้ความสามารถสูงแล้วกันนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาพลิกล็อกได้ในตอนท้ายนะคะ ในส่วนของเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่าไปใช้ เล่ห์เพทุบายหรือว่าใช้ไหวพริบจนเกินไปนะคะ บางคนใช้ไหวพริบเยอะเกินไปจนดูเหมือนว่าคุณ กลายเป็นการเรียกว่า อ่าเป็นเล่ห์กลไปเลยนะคะ ไหวพริบกับเล่ห์กลมันก็อาจจะมีเส้นบางๆ แต่มันคนละความหมายใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วนะคะ คนลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้คุณอาจจะดูมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เนื่องจาก มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณน่ะนะคะ แต่ก็ระวังแล้วกันนะคะทำอะไรอย่านอกลู่นอกทางหรือว่าเกินขอบเขตนะคะ ถ้า The Magician ขึ้นตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ย นะคะ ก็เรียกว่าไม่ใช่ย่อยนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ Major Arcana นะคะ แล้วไพ่ประจำตัวของคุณน่ะ มันไม่ใช่ไพ่ Major Arcana ไง ถ้าเออ ถ้าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ Major Arcana อย่างไพ่ The Sun อย่างเงี้ย คุณยังพอฟัดพอเหวี่ยงกับ The Magician ได้นะคะ แต่นี่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ ในรอบนี้มันเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ มันไม่ใช่ไพ่ Major Arcana เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้เรียกว่า เขาอาจจะไม่ได้แสดงอาการที่แบบว่าไม่ชอบคุณอยากออกหน้าออกตาหรือว่า เอ่อ แสดงอาการที่กระโตกกระตาก อะไรให้คุณเห็นว่าเขาไม่ชอบอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มัน รู้สึกว่าเกิน limit แล้วคนอื่นรับรู้ได้เขาก็รับรู้ได้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์พลิกล็อกในภายหลังนะคะ ที่คุณคาดไม่ถึงเลยแหละนะคะ ดังนั้นต้องระวังนะคะสำหรับ The Magician นะคะ บางทีไพ่ใบนี้หมายถึงหมอดูนะคะ หมอดูก็ได้นะ บางคน อย่าไปท้าทายอำนาจของหมอดูเยอะเกินนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นหมอดูแล้วก็บางคนเขาอาจจะมีแบบ มีอะไรมีของของเขาอะนะ มีของของเขาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น บางคนเขาอาจเขาอาจจะมีของหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายเขาบางทีถ้าเราไปลบหลู่อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะมีปัญหาได้บางคนเขามีครูนะคะ เราอาจจะโดนแบบ โดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องระมัดระวังถ้าคนพิจิกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าไพ่ The Magician นะคะ เรียกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วกัน อย่าไปลบหลู่ความเชื่อของคนอื่นนะคะ อย่าไปดูหมิ่น ค่าของคนนะคะ อย่าไปดูหมิ่นค่าของคนหรือว่าเปรียบเทียบ ค่าของใครก็ก็ตามนะคะ ไปดูตำแหน่งที่แปดนะคะ ไพ่แวดล้อมมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไพ่คิงถือไม้เท้าอะค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านี่เป็นตำแหน่งที่แปดนะคะ เป็นตำแหน่งของเพื่อนฝูงนะคะ คน รู้จักนะคะ เรียกว่าใครที่ทำมาค้าขายเนี่ยนะคะ มี มีลูกค้ารายใหญ่ๆมาเลยนะคะ ระดับเจ้าของกิจการมาเลยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้การค้าการขายก็ถือว่าดีนะคะ เพื่อนฝูงก็มีความมั่นคงดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถ้าใครที่จะอยากให้เพื่อนฝูงช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีนะคะ โอเคได้เลยนะคะ หรือว่าคนลัคนาพิจิกในบางคนบางท่านก็อาจจะได้รับ อ่า เรียกว่าได้รับ การแนะนำดีๆจากเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ช่วงนี้เพื่อนฝูงจะค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างมีความ เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีไอเดียใหม่ๆก็ได้นะคะ ลองปรึกษาเพื่อนได้นะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ เพื่อนฝูงถือว่ามีไอเดียบรรเจิดเลิศเลอนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่ของคิงถือไม้เท้านะคะ ที่มี ความคิดที่ค่อนข้างจะมองไปข้างหน้านะคะ เรียกว่า เป็นผู้นำนะคะไพ่ของผู้นำไพ่ของหัวหน้านะคะ ต่อไปมาดูไพ่ ตำแหน่งที่เก้านะคะตำแหน่งที่เก้านี่ก็จะเป็นไพ่ของ ไพ่หกไม้เท้านะคะตำแหน่งที่เก้าเป็นความรู้สึกนึกคิดของเราความคิดลึกๆนะคะต้องการได้รับการยอมรับจากสังคมภายนอกนะคะ เรียกว่าไพ่ใบนี้นะคะ อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ อยากจะชนะ หรือว่าอยากจะ ให้หลายสิ่งหลายอย่างเรื่องต่างๆมันประสบความสำเร็จนะคะได้ได้รับการยอมรับจากบุคคลภายนอกนั่นเองนะคะมาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ปิดจบนะคะ ที่ค่อนข้างจะน่าลุ้นทีเดียวนะคะแม่หมอก็ จะแตกคำทำนายออกมาเยอะแยะมากมายเลยเมื่อมาถึงไพ่สรุปของคุณนะคะไพ่สรุปของคุณแม่หมอก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ The Death นะคะ Release นะคะ ทีนี้ไพ่ The Death เนี่ยนะคะมัน จะแตกความหมายออกไปหลากหลายความหมายนะคะเพราะว่า The Death นี่คือความมรณะ การแยกจากกัน การเป็นม่ายนะคะการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะความโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจกายนะคะ ก็เรียกว่าไพ่ของคุณนั้นนะคะระวังเรื่องของการพลิกล็อกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะอาจจะไม่ใช่งานที่อยู่ใกล้ๆแล้วแหละนะคะอาจจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ อ่าการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะสองนะคะ การเงินนะคะการเงินของคุณนั้นนะคะ ถ้าเป็นรายได้ก็น่าจะมาจากรายได้ของ อ่าทรัพย์สินหรือว่าเงินทองที่ได้จากกองมรดกนะคะการอ่า เข้าไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นนะคะก็จะทำให้คุณมีรายได้ขึ้นมาในบางคนบางท่านนะคะงานที่เป็นงานเกี่ยวข้องกับความเจ็บความเป็นความตายทุกอย่างนะคะจะจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะสำหรับไพ่ The Death นะคะ เรียกว่า งานที่มันต้องแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะนะคะก็จะสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะ ในตำแหน่งของถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็น The Death เนี่ยถ้าจบก็คือจบนะคะ คือแม่หมอ จะต้องพูดตามตรงตามหน้าไพ่นะคะถ้า The Death เนี่ยคือถึงแม้สถานการณ์หน้าไพ่มันจะดูดีใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าจบก็คือจบนะคะคือถ้าดูตามหน้าไพ่ของคุณนะถ้าเป็นคนโสดแล้วนะคะ คนโสดเนี่ยจะมีโอกาสเจอ คนที่มีเงินถุงเงินถังนะคะมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่หน้าที่การงานหรือว่าการเงินแต่อาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะ ประมาณนี้ถ้าเข้ามาจีบนะคะ จะเป็นแนวแนวนั้นถ้าเป็นคนโสดนะคะแต่ถ้าเป็นคนสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะเจออาจจะเจอพ่อม่ายเหมือนกันนะคะแต่ระวังความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ถึงแม้ว่าไพ่ตำแหน่งของคู่คนรักคู่ครองจะดี แต่ไม่ได้หมายความว่าความรักจะดำเนินไปด้วยดีนะคะ และก็ความรักของคุณไม่ใช่ว่าจะแบบว่า อ่า เรียกว่าจะ จะประสบความสำเร็จหรือว่าความสมหวังแบบง่ายๆนะคะ <laughs> ถ้าจากหน้าไพ่แล้วนะคะ บางคนจะต้องเจอคนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนอาจจะต้องอยู่ห่างไกลคนรักคู่ครองในบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ก็ต้องให้ระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนพิจิกก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างนะคะ ถ้าเดเดทขึ้นมาแม่หมอต้องเตือนทุกลัคนาราศีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตายทุกอย่างเลยนะคะสำหรับไพ่เดเดทแล้วก็ความหมายก็คือความมรณะนะคะ ความไม่จักเป็นก็จักตายในบางความสัมพันธ์นะคะ ก็จะออกแนวแนวนี้นะคะ เรื่องของการเงินถ้าคุณเรื่องของการเงินนะแม่หมอว่าของคุณดี แต่ว่าคุณจะมีโชคหลายๆด้านนะหนึ่งโชคจากการค้าขายสองโชคจาก มรดกทรัพย์สินนะคะสามโชคจากอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่เหรียญนะคะไพ่เหรียญไพ่ของความมั่นคงนะคะบางคนได้มรดกที่ดินจาก ทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยก็มีโอกาสนะคะถ้าได้ The Death ขึ้นมานะคะ แต่ในความหมายของ The Death แล้วก็ ระมัดระวังความพลิกพลิกผันนะคะความพลิกผันความเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันจะพลิกได้เลยนะคะดังนั้นแม่หมอจึงบอกคุณว่า ถ้ามันมี เหตุการณ์บางอย่างนะคะที่คุณต้องเจอคุณก็ต้องใช้ความรอบคอบในการแก้ปัญหานะคะอย่าไปท้าทายอำนาจของใครในช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณเองนั้นก็ควรที่จะ เรียกว่าใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะคะ เพราะว่านะคะไพ่ปัญหาของคุณมันเป็นไพ่ Major Arcana ไพ่ใบใหญ่ที่มันจะพลิกผันได้นะคะ การมีปัญหากับคนที่เขา มีอำนาจเหนือกว่านะคะหรือว่ามีความสามารถเหนือกว่านะคะก็ไม่ควรที่จะไปต่อสู้นะคะ ต้องดูกับกำลังของตัวเองอะคนพิจิกนะคะแต่โดยรวมไพ่ดีนะคะ ถ้าคุณอยู่เป็นอะ คุณจะดีมากคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนา เป็นปฐมเกณฑ์ก็จะเนื้อหอมอยู่แล้วคนโสดก็จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอ พ่อม่าย นะคะเยอะคนต่างถิ่นต่างแดนคนต่างชาติต่างภาษาไกลๆนะเยอะนะถ้าเป็นคนโสดนะ จะแนวนี้นะคะ แต่ไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ก็เก้าถ้วยก็ดูดีๆบางคนแบบว่า อาจจะเป็นเพศที่สามก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเรื่องของศัลยกรรมนะนะคะ เราก็ดูไม่ออกเนาะก็ดูดีๆแล้วกันนะคะเนี่ยมัน The Death มันก็เหมือนกับการแปรสภาพนะคะแปรสภาพบางอย่างเหมือนกันนั้นก็ดูดีๆนะคนพิจิกช่วงนี้จะรักจะชอบใครนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนพิจิกดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ก็มันไม่ได้ตรงกับทุกคนหรอก ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกนะคะ แต่ดูไว้เป็นแผนที่ชีวิตแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้า นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคมนะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ